ความโกรธมีประโยชน์ตรงที่มันเป็นการบอกขอบเขตของเราอะจริงๆเมื่อไหร่ที่มีคนที่มาก้าวล้ำความต้องการหรือมาก้าวล้ำพื้นที่ในใจเราอะ
อืม
จริงๆแล้วความโกรธมักจะเกิดขึ้น
ความโกรธใช่ไหม
มันความโกรธเป็นพลังงานที่จะแบบ
อืม
ปึ้ง
อืมคำนี้ดีมากขอบเขตอ่ะอันนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญที่พอคนอ่ะชอบคิดว่าพอเป็นคนดีแล้วอ่ะต้องยอมทุกคนอ่ะต้องยอมทุกอย่างต้องเป็นผู้ถูกกระทำอ่ะซึ่งมันไม่ใช่การที่เราต้องรักษาตัวเองอ่ะแล้วก็บริเวณของตัวเองเอาไว้ว่าเฮ้ย
อืม อ่าฮะ
ถ้าอยู่ข้ามเส้นขนาดเนี้ยมันไม่ได้ก็คือต้องต้องบอกให้ชัดเจนว่ามันไม่ได้
อ่า
อืม อย่าเป็นคนดีซะจนแบบว่าเป็นผู้ถูกกระทำอันนี้ก็ไม่ใช่เหมือนกัน
แต่คุณดูเป็นคนดีนะ
แต่เราไม่ยอมคน <laughs>
<laughs>
ไม่ใช่หรอกไม่ใช่ไม่ยอมคนแต่ว่าเรารู้ว่าว่าเราแบบมีขอบเขตแค่ไหนที่ที่มันจะทำให้เราแบบอันนี้เราไม่ได้อะเราว่ามันเป็นการเคารพตัวเอง
อื
เปลี่ยนคำใหม่ให้ดูดีขึ้น
มโอ้ยดูดีเนาะดูดีเนาะ
จริงๆเราต้องเคารพตัวเองและเคารพคนอื่นด้วย
อ๋อ